เปิดตัว Lamborghini Urus เอส อี อย่างเป็นทางการในไทย เป็นที่แรกใน Southeast Asia มาคราวนี้เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid พร้อมแรงม้ามหาศาล มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน Urus ทุกรุ่น สเปคจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geneman กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ หลังจากที่ได้เปิดตัวไปในงาน Beijing Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ที่ปักกิ่งประเทศจีนเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยสักทีนะครับ แถมยังเป็นที่แรกใน Southeast Asia อีกด้วยสำหรับเจ้า Lamborghini Urus เอส อี ซึ่งถือเป็นรุ่น Facelift ของเจ้า Lamborghini Urus นั่นเอง ซึ่งมาคราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่หน้าตานะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของขุมพลังด้วย โดย Urus เอส อี นั้นเรียกเต็มๆก็คือ Urus S Electrify นั่นเอง เพราะว่ามาคราวนี้เนี่ยมีการใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในเรื่องของขุมพลังด้วยนะครับ โดยเจ้า Urus เอส อี เนี่ยจะเป็นรถ plug-in hybrid นะครับ ซึ่งถือเป็นรถ plug-in hybrid suv รุ่นแรกของค่าย Lamborghini เลย โดยราคาเริ่มต้นที่ยังไม่รวมออปชันเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเจ้า Urus เอส อี เนี่ยจะวางตัวเป็นรุ่นท็อปสุดในไลน์ของ Lamborghini Urus เลยนะครับ และยังเป็น Urus ที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาอีกด้วย พูดถึงความแรงแล้วเรามาดูในส่วนของขุมพลังกันบ้างนะครับ เจ้า Lamborghini Urus เอส อี เนี่ยยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ ที่ให้กำลังสูงสุดที่ หกร้อยยี่สิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด แปดร้อย นิวตันเมตร แบบเดียวกับใน Urus S และ Urus Performante นะครับ แต่จะพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งอยู่ที่ด้านหลัง ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับ จะได้กำลังรวมทั้งระบบสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะนะครับ และพ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ โฟร์ wheel drive นะครับ มาพร้อมระบบบังคับเลี้ยวล้อหลัง ซึ่งจะช่วยลดรัศมีวงเลี้ยวในย่านความเร็วต่ำ และช่วยเพิ่มเสถียรภาพการทรงตัวในย่านความเร็วสูง รวมถึงระบบ Torque Vectoring นะครับ ที่จะช่วยสร้างแรงบิดแบบแปรผันระหว่างเพลาหน้าและเพลาหลัง ทำให้สามารถควบคุมอาการ Oversteer ได้แบบตามสั่งนะครับ ซึ่งจะให้feeling การขับขี่แบบรถสปอร์ตที่แท้จริงเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างนะครับ เจ้า Lamborghini Urus เอส อี เนี่ยสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สามจุดสี่ วินาทีนะครับ และสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สิบเอ็ดจุดสี่ วินาที โดย top speed เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของงานดีไซน์นะครับ ภายนอกจะมีความแตกต่างจาก Urus รุ่นปกติอยู่พอสมควรเลยนะครับ โดยการดีไซน์เนี่ยยังคงเน้นความสปอร์ตดุดัน แต่ยังคงไว้ซึ่งความบึกบึนนะครับ ซึ่งความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยคือไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ทรงใหม่นะครับ ที่มาพร้อม Daytime Running Light ที่เป็นดีไซน์ signature ใหม่ล่าสุด ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปทรงของหางวัวกระทิงนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Lamborghini และในส่วนของงานดีไซน์ด้านหน้านะครับ จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Revuelto นะครับ อย่างเช่นฝากระโปรงหน้าทรงใหม่แบบ floating design นะครับ รวมถึงกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดุดันมากขึ้นและรับลมได้มากขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของงานดีไซน์ด้านท้ายนะครับ จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง Gallardo นะครับ อย่างเช่นในส่วนของตะแกรงด้านหลังที่เป็นทรงหกเหลี่ยมนะครับ รวมถึง diffuser ดีไซน์ใหม่ อีกทั้งยังมีการขยับตำแหน่งช่องติดป้ายทะเบียนให้อยู่ต่ำลงอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมสปอยเลอร์แบบใหม่นะครับที่สามารถสร้างแรงกดด้านท้ายได้มากกว่า Urus S ตัวปกติถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบท่อระบายลมด้านล่างของตัวรถและช่องระบายลมใหม่นะครับทำให้สามารถระบายความร้อนจากชิ้นส่วนต่างๆ และเครื่องยนต์ได้ดีกว่า Urus S ตัวปกติถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของระบบเบรกดีขึ้นกว่า Urus S ตัวปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของล้อนะครับ เจ้า Lamborghini Urus เอส อี เนี่ยมาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ เป็นรุ่นมาตรฐาน มาพร้อมยาง Pirelli P Zero และเบรกคาร์บอนเซรามิกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยจานเบรกด้านหลังนะครับมีการขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อรองรับกับน้ำหนักตัวรถที่เพิ่มมากขึ้นจากระบบไฮบริดด้วยนะครับ ในส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับจะมีให้เลือกมากกว่าร้อยสีเลยทีเดียวนะครับพร้อมการตกแต่งภายในห้องโดยสารอีก สี่สิบเจ็ด รูปแบบ โดยมีการเปิดตัว สอง โทนสีใหม่คือภายนอกสีส้ม Arancio Egon มาพร้อมภายในสีส้ม Arancio Apodis ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับใน Revuelto เลยนะครับ และอีกโทนสีหนึ่งคือภายนอกสีขาว Bianco Zephyrus นะครับมาพร้อมภายในสีน้ำตาลแดง Terra Kedros นะครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในของเจ้า Lamborghini Urus เอส อี เนี่ยยังคงคอนเซปต์ของ Cockpit เหมือนเราเป็นนักบินขับไล่นั่งอยู่ใน fighter jet เหมือนเดิมนะครับ โดยจะมาพร้อมหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอนะครับ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่า Urus ตัวปกติ โดยจอกลางเนี่ยจะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ โดยทั้ง สอง จอเนี่ยจะมาพร้อมกับกราฟิกแสดงผลเวอร์ชันใหม่ที่ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แบบเดียวกับใน Revuelto นะครับ และที่เพิ่มมาก็คือฟังก์ชันการแสดงการทำงานของระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ในส่วนของวัสดุตกแต่งภายในนะครับ เราสามารถเลือก config ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alcantara หรือว่า Carbon Fiber ก็มีให้เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีสวิตช์ปรับโหมดการขับขี่ Tamburello นะครับติดตั้งไว้อยู่ที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับ โดยจะมีโหมดการขับขี่แบบไฮบริดที่มีการใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยเพิ่มมาอีก สี่ โหมดนะครับ คือโหมด อี วี Drive โหมด Hybrid โหมด Performance และโหมด Recharge นะครับ รวมถึงยังมีโหมดเดิมให้มาแบบครบถ้วนทั้ง หก โหมดเลยนะครับ คือโหมด Strada โหมด Sport โหมด Corsa โหมด Neve โหมด Sabbia และโหมด Terra นะครับ ซึ่งเมื่อทำงานร่วมกันเนี่ยจะทำให้มีตัวเลือกโหมดการขับขี่ทั้งหมดมากถึง สิบเอ็ด รูปแบบเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Lamborghini Urus เอส อี อยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปชมตัวจริงหรือลองไป config สเปคได้แล้ววันนี้กับทาง Renasso Motor นะครับซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่าย Lamborghini อย่างเป็นทางการในไทยนะครับโดยค่าตัวเริ่มต้นของเจ้า Lamborghini Urus เอส อี เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท ยังไม่รวมออปชั่นนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Go, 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 go.